สวัสดีค่ะ ก็ วันนี้จะมารีวิวสกุชชี่ถุงนี้ นะคะ นี่ เป็นแพ็กเกจที่ทำเองนะ ค่ะมาต่อกันเลย อันนี้น่าจะเป็นทาร์ตไข่ เนาะ นิ่มอยู่ นี่มีอะไรก็เรียบร้อยแอปเปิลด้วย เดี๋ยวให้ดู นะคะ ชิ้นต่อไป กระเป๋าคิตตี้ <coughs> นี่ค่ะ คล้ายๆวัว ลายนะ <coughs> ขนมปังคราเกอร์ มันไม่แคกนะ แค่ชื่อขนมปังแครกเกอร์เฉยๆ ด้านหลังค่ะ ชิ้นต่อไปเค้ก มีเลเทอร์เทปลายนี้ ด้านหลัง ด้านหน้าค่ะ น่ารักมากเค้กเราชอบมากที่สุดแล้ว เราชอบมากที่สุดเลย เฮ้ย เหมือนที่นี้ค่ะ ประมาณนี้เลย เป็นชิ้นนี้ค่ะ แล้วก็เทป <coughs> เพลงนี้มีพวงกุญแจนะนี่ <coughs> มีเนียมบัน เดี๋ยวเราแกะออกมาให้ดู นี่ <coughs> แกะออกมาแล้ว เนื้อนิน เนื้อสดสวยมากฮัลโหล มาก ไม่ได้แช่ตู้เย็นนะคะ นิ่มสุดๆ โอ้ยนิ่มมาก มันนิ่มเหมือนกับอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่รู้ว่าคิดไม่ออก มีลายเส้นด้วย เห็นไหม นี่
ฉันอยากจะย้อนเวลากลับไปนะ ฉันรู้ว่าเธอรู้สึกยังไงร็อกซี่
สโลว์มากๆแพ็คค่ะ ทำเอง
ต้องอยู่เพื่อคนอื่น ไม่ได้อยู่เพื่อตัวเอง
ชิ้นต่อไป วัฟเฟิล
เธอที่นี่มอง จัดการกับนักล่าแฟรี่
นี่ค่ะ ด้านหลังพวงกุญแจ มินิบัน ค่ะ โดนัท โดนัท ฮัลโหลมีพวงกุญแจ เท้าค่ะ ด้านหลัง เค้กบันค่ะ ก็ ก็หมดแล้ว นี่ ชอบชิ้นนี้มากเลยนะสโลว์แต่ไม่ชอบที่สุด เพราะมันหน้าตาน่าเกลียดไปนิดนึง
ให้ช่วยหรือเปล่า ทางนี้ ทางนี้
สโลว์
นายเหนื่อยแล้วอนาแกน
ชิ้นที่ชอบมากที่สุดจะเป็นเค้กอันนี้ค่ะ นะคะ นะคะ นี่มีประมาณเท่านี้ ชิ้นนี้ด้วย ใส่อยู่ในถุงนะคะ ถ้าสำหรับนี้ก็ลาไปกันนะ บาย